หัวได้ถ่ายดีได้ไม่มีปัญหา
ครับ ทีนี้ทีนี้อ่าระบบเนี่ยตอนนี้ที่น้ำเข้ามาเนี่ยก็คือมันก็จะผ่านตัวกรองพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหลักๆเลยแรกๆก็มีระบบ
อ่า
อ่าคลอรีนก่อนครับตัวมอเตอร์นี้
ครับ
ฉีดไปตรงน้ำเข้าทางนู้น ผสมมาแล้วไออัตราส่วนผสมก็ หนึ่งลิตรต่อน้ำร้อยลิตรแค่นั้นครับ
อ่า
แล้วก็เข้าถังครับ
ครับ
อัดผ่านปั๊มตัวนี้
ครับ
ปั๊มตัวนี้อัดเข้าตัวนี้ตัวแรกครับจะเป็นแอนทราไซต์
ครับ
แอนทราไซต์นี่เป็นคาร์บอน
ครับ
เรซิน
ครับ
แล้วก็เข้าเครื่อง
ครับ
พอเข้าเครื่องปุ๊บผมออกไปต่อท่อรอตรงนั้นนะครับผมเขียนไว้หมดทุกท่อว่าจะไปต่อตรงไหนเนี่ย
ครับ
ถ้าอันนี้ถ้าถังมาอะไรมาเครื่องมาก็ โทรหาผมก็ได้
ได้
ได้ผมจำไว้รอหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
ข้อหลักๆก็ใช้งานที่ใช้งานก็มีเบรกเกอร์ตัวใหญ่หนึ่งตัว
ครับ
หรือ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม เวลาจ่าย
ครับอันนี้จ่ายจ่ายเข้าระบบ
เวลาที่จ่ายจ่ายในโรงงาน
ครับ
ครับ โอ้ยโทษทีตัวแรกจะเป็นตัวนี้
อ่า
อ่าหัวเฉพาะหัว เสียบปลั๊กตรงนั้นนะครับ
ก็ ครับ
ใช่อันนี้ผมตั้งไว้แล้วตั้งไว้อ่า สามวันล้างทีหนึ่งถังแรกขวามือ
ก็คือจะจะไอ้ตั้งไอ้ล้างเป็น auto อยู่แล้ว
ใช่ครับล้างเองตอนเที่ยงคืนเพราะเที่ยงคืนจะไม่มีใครใช้น้ำในโรงงานเลยก็คือจะเอาน้ำล้างตอนเที่ยงคืนถังที่สองตั้งอ่าล้างตอนตีหนึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้ตีสอง
ครับ
ครับ ก็คือมันจะไม่รบกวนการใช้น้ำกลางวันของเรา
ครับ
ใช่ แล้วก็เบรกเกอร์ตัวนี้ เป็นปั๊มอัดครับ
เออก็คือเป็นอัดถัง
อัดอัดอัดเข้าถังพวกนี้เข้าเครื่อง
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นปั๊มจ่าย
ก็คือ
อันนี้ยังไม่ได้ต่อเพราะถังนี้ไม่มา
ถังอย่างนั้นนะ
ใช่
โอเค
หลักๆก็
แล้วตัวนี้
ตัวนี้เป็น anti-scale ครับก็คือใส่น้ำยา anti-scale เรียกว่าไหนนี่ อันนี้คลอรีน
ครับ
ครับอันนี้ใส่หนึ่งลิตรต่อน้ำร้อยลิตรเหมือนกัน
หนึ่งลิตรต่อ หนึ่งลิตรต่อน้ำร้อยลิตรทั้งทั้งคลอรีนทั้ง
ใช่
anti
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็วิธีใช้ก็ไม่ยากครับก็ขึ้นเบรกเกอร์ปุ๊บก็มาสับสวิตช์ได้เลย
ครับ
ก็ขึ้นเบรกเกอร์ในตู้ ขึ้นละ
แล้วก็มา
ก็ auto เลย
ใส่เป็น auto ได้เลย
ใช่เขาก็ทำงานของเขาเอง ผมเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้กำลังล้างอยู่เพราะน้ำล้างยังไม่มาเพราะเครื่องนี้จะใช้เป็นน้ำน้ำดีน้ำดีของถังถังน้ำดีอะล้างเพราะยังไม่ยังไม่ดูดเข้ามา โอเคน้ำมาละพอน้ำดีออก น้ำดีอย่างเดียวน้ำทิ้งนี่ น้ำถัง มันก็ทิ้งอย่างเดียว เดี๋ยวดูส่วนตรงนี้ก็น้ำดีน้ำดีน้ำทิ้ง น้ำทิ้งจะสูงกว่าหน่อยเพราะเราจะได้น้ำสะอาดกว่า ครับน้ำทิ้งจะเยอะกว่าหน่อยอ่าน้ำดีก็จะอยู่ประมาณยี่สิบลิตรต่อนาที น้ำทิ้งก็ประมาณยี่สิบสามลิตรต่อนาทียี่สิบสี่ประมาณนั้น ใช่แรงดันไม่เกินร้อยห้าสิบ ดูหลักๆเวลาทำงานอันนี้เป็นน้ำเข้าไม่เกี่ยว ดูหลักๆก็ไม่เกินร้อยห้าสิบครับเครื่องทำงานสบายไม่เหนื่อย ใช่
ตัวนี้งานงาน พี เอ็ม เนี่ยที่ประจำปีอ่ะที่ที่ต้องทำอะไรบ้างพวกเติมสารพวกเอ่อล้างพวกล้างระบบพวกอะไรเนี่ยประจำปีอะต้องต้อง
อ๋อ ประจำปีมันมีประจำประจำเดือนก็หลักๆก็ดูดูนี่ก่อนเลย
อืม
ใช่ใช่มันอยู่ที่การใช้น้ำบางทีมันอาจจะ อาทิตย์หนึ่งหมดอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีคนวนเข้ามาดูวนเข้ามาดูว่าห้ามขาดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่ง มามาใส่เกลือสักหน่อยใส่แค่เกลืออย่างเดียวเลยเกลือเกลือเกลืออยู่ไหนแล้วอยู่
ตัวนี้เป็นขับน้ำเกลือครับ
ใช่ครับนี่ ใส่ไปสัก
อันนี้อัตรา
สองกิโล
สองกิโลต่อต่อน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำเขาเขาจะจ่ายจ่ายเข้ามาเอง
อ๋อ
เราใส่แค่เกลือเข้าไปเดี๋ยว
ประมาณประมาณกี่วันกี่กี่อาทิตย์
ประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ก็คือเปิดเนี่ยเราใส่เกลือเข้าไปสองกิโลพอถึงเวลาล้างเขาล้างตอนตีสองใช่ไหมครับเขาจะจ่ายน้ำเข้าเข้ามาในถัง
ครับ